สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Mobile Legends นะครับผมนะ ใน part ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับอ่าไม่เป็นการรอช้านะผมเดี๋ยวเราไปกดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับวันนี้นะ หาห้องเลย เพราะว่าวันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะหยิบตัวอะไรมาเล่นนะผมนะ เออไม่มีแผนเหมือนรอบที่แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปมั่วหน้าเลือกตัวละครเหมือนเดิมแล้วกันนะครับวันนี้นะ ล่าสุดก๊อกที่ผมเพิ่งหยิบไปเล่นเป็นตัว support ใช่ไหมนะฮะอ่ะตอนนี้ทีมเรามี carry ไปแล้วนะครับผมนะ carry ผมก็เพิ่งเล่นไปนะฮะ เออตำแหน่งไหนที่ผมไม่ค่อยได้เล่นบ้างวะอ่ะมีเวทและอ่ะมีคนจองป่ามี support อ่ะเดี๋ยวเราไปจองเลน อี เอ็กซ์ แล้วกันนะฮะเนี้ยเออนะฮะเหมือนเลนเอ่อ offlane นี่เหมือนเราจะไม่ค่อยได้ไปเล่นป่ะเออนะฮะเอาอะไรไปเล่นดีฮะเนี้ยซีซี่ไหม ตัวละครหญิงแล้วเหรอไม่เอา <laughs> ลูคัสละกันเออลูคัสละกันนะฮะเออเพราะว่าในช่องเราเนี่ยผมหยิบตัวละครเอ่อหญิงมาเล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้นะฮะเออ <laughs> อ่าเพราะฉะนั้นแล้วมีตัวละครชายมาบ้างละกันนะฮะนี้นะแต่จริงๆเมื่อกี้ก็เลือกไม่ทันนะฮะน่ะเออนะฮะเอาแล้วป่าฝั่งนู้นเป็นลูคัสเหมือนกันอีกชิบหายอะไร <laughs> โอ้ยเจอตัวซ้ำผมว่าชูน่าจะเป็นเอ่อเป็น support นะครับนะแล้วก็กวินเวียแสดงว่าผมอยู่กับกวินเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วเจอตัวซ้ำด้วยประเด็น อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่ากดดันสุดๆเลยนะเนี่ยเจอตัวซ้ำเนี่ยโอ้โหแย่แล้วไออาลูกาดมาฟาร์มล่างเหรอมาฟาร์มเลสเหรอเพื่อนอ่ะเดี๋ยวเราช่วยฟาร์มนะเพื่อนนะอันเนี้ยใครไป sup เนี่ยทีมทีมเราใคร sup อ่ะน้องฉางเอ๋อเป็น sup นะครับอันนี้นะฮะอ้าวบอกให้ถอยเอาเราไม่ต้องช่วยเหรอนายอ๋อนายฟาร์มคนเดียวได้นะโอเคเขาไล่เราอะฮะเขาหรือว่าเขาคิดว่าเราจะมาแย่งวะ <laughs> นายไม่เชื่อใจเราเหรอโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเขาแย่งกันมา offlane วะฮะอันนี้ทั้งพี่ชูและกวินนิเวียคู่หูขาเตะต่อยไม่ไม่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ <laughs> เออนะมันสองคนเลยอ่ะเราเราสู้ไม่ได้นะฮะอันนี้ จึ๊บ อุ้ยได้ไหมเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยใส่โล่ก่อนใส่โล่ก่อนนี่แน่โจ๊ะโจ๊ะอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษขอโทษขอโทษอุ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวเจ็บอ้อย เอาจริงๆไอ้เราก็ไม่น่าไปนะฮะเออนะเพราะว่าจริงๆชูกับกวินิเวียนี่มันก็แรงนะแถมเป็น damage ที่แบบว่าเอ่อคละกันด้วยนะฮะเออชูเป็น damage กายภาพนะฮะกวินิเวียเป็น damage เวท <laughs> ไอ้เราก็เข้าไปนะฮะเมื่อกี้ไม่รู้ด้วยว่าแย่งหอยได้หรือเปล่าเมื่อกี้แต่ต่อให้แย่งได้หรือไม่ได้ก็ไม่น่าคุ้มอ่ะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยเราเข้าเวลสามแล้วไม่แปลกอะฮะเราไม่ได้อยู่เลนนะฮะเราก็ตีไปก่อนนะฮะเราก็ฟาร์มไปก่อนจึ๊บจึ๊บเพื่อนเลนเราหายนะผมว่ากวินถ้าเกิดว่าเวลสี่เขาอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ไป gank นะครับอันนี้นะฮะอ่ะระหว่างรอ creep มาเลนเดี๋ยวเราก็ฟาร์มป่าไปก่อนละกันฮะนี้นะอาจจะฟาร์มช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราไม่ใช่ตัวป่านะครับอันนี้แต่จริงๆลูคัสอ่ะจริงๆเอาไปป่าได้นะฮะนี้นะเหมือนที่ฝั่งนู้นเขาเอาไปนั่นแหละนะครับ เคลียร์ creep เลนจึ๊บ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 โอเคอ่ะเก็บเวลไปเรื่อยๆนะครับอันนี้นะฮะฟาร์มฟาร์มไปก่อนที่เราแจกให้ตอนต้นเกมนั่นคือเราต่อให้อันนี้ <laughs> เฮ้ยเหมือนกวินไปกลางแล้วนะครับอันนี้นะฮะอุ้ยแย่แล้ว เราสู้ชูไหวปะวะหนึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเข้าเตะอีกรอบหนึ่งไปเฮ้ยจึ๊บเตะแล้ว เฮ้ย โอ้โห skill หนึ่งมันช้าจังเลยอ่ะเออนะฮะผมก็ไม่ค่อยได้หยิบลูคัสมาเล่นนะครับเนี่ยนะ skill หนึ่งช้ามากเลยอ่ะผมว่า skill หนึ่งน่าจะต้องใช้ในแบบว่าระยะประชิดเลยนะถึงจะแบบว่าคุ้มนะครับวันนี้ ชึบชึบ ชึบชึบเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยผมว่าคุ้มเออผมว่าคุ้มเนี่ยอย่างเงี้ย skill หนึ่งมันจะเปลี่ยนรูปร่างฟอร์มในการใช้งานได้นะผมนะขึ้นอยู่กับ stat เอ่อสายฟ้าที่เราตีนะครับอันนี้นะฮะ อุ้ยเตะเลยเหรอเหมือนเมื่อกี้เขาตั้งใจจะเตะเราใส่ป้อมนะครับอันนี้นะแต่ว่าเราเดินเบี้ยวมาพอดีอันนี้นะครับอุ้ยมาแล้วเข้ามาย้ำเราเพิ่มแล้วอันนี้นะฮะ อุ้ยยังไงยังไงอ๋อ นายใช้ step นี้เหรอเดี๋ยวก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บไปก่อนจึ๊บ เฮ้ยยังไงยังไงยังไงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นนะฮะนี้นะฮะเพราะว่าฝั่งนู้นเขาสองคนนะฮะ อุ้ยอยากได้จังเลยอ่ะ อ๋อ skill ulti ของไอ้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วเหรอ แบบสามารถยกขึ้นได้เลยเงี้ยเหรอ เออนะฮะเพราะว่ากวินนิเวียนี่เหมือนจะยกได้ก็ต่อเมื่อตอนที่แบบว่า skill สองงัดขึ้นได้นะครับอันนี้นะเออนะฮะเพราะว่าปกติตอนที่แบบว่า ulti เลยนี่คือแบบมันงัดไม่ได้นะเลนอื่นก็เละหมดเลยนะฮะเนี่ยแคลง carry นะครับผมนะเละหมดเลยนี่ว่านะครับตอนนี้น่าจะหนักนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอพูดจาแบบเป็นผู้เป็นคนก่อนละกันนะฮะแถมเราไปแจกตั้งแต่ต้นตอนแรกด้วยอันนี้นะฮะ <laughs> ยิ่งทำให้แบบว่าเสียฟอร์มเข้าไปอีกนะฮะ เออจึ๊บจึ๊บ จึ๊บอุ้ยไม่ยกไม่ยกไม่ยกว่ะเดี๋ยวค่อยๆฟาร์มไปก่อนนะครับอันนี้นะฮะผมว่าเราน่าจะพอสู้ได้อยู่นะเดี๋ยวก่อนนะนี่มันเต่านี่ว่ะแป๊บนึงเขาเอาเต่ากันแล้วนี่ว่ะเราได้ item ชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวก่อนนะแปลงร่างเป็นเสือเลยละกันชึบ โอเค อุ้ยตอนตอนเราแปลงร่างเป็นเสือเราโคตรแรงเลยว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้ <laughs> เมื่อกี้ผม skill สองพุ่งไปแล้วไม่ใช่เหรอเออทำไมมันอันเนี้ยทำไมมันเด้งกลับมาวะ <laughs> คืออะไร งงทำไมพุ่งไปข้างหน้าแล้วมันเด้งกลับหลังคืออะไรวะตอนนี้เลนอื่นน่าจะสภาพแม่งไม่ไหวกันนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะเออนะฮะใจเย็นนะเพื่อนเออฟาร์มก่อนไม่ใช่ดิกดผิดนี่ต้องอันนี้ดีกว่า กวินเขาก็กล้าเล่นอยู่นะถ้าผมไม่ระวังกวินนี่ผมอาจจะโดนแบบตุ๊บตับได้นะฮะนี่นะเพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่มีกันเวทนะครับผมนะตอนนี้กวินมีเอ่อดูดเลือดเวทแล้วนะฮะถ้าจะให้ดีต้องน่าจะออกอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมาสองว่ะแป๊บนึงนะ ถ้าจะเอาต้องเอา carry เขาก่อน ได้แน่ โอเคนะฮะฆ่าได้กวินไม่ช่วยเพื่อนอันนี้นะฮะแต่จริงๆ carry เขาแรงมากเลยนะเออนะฮะเมื่อกี้ carry เขาแรงมากนะครับ เขาแปลงร่างเป็นหมาแล้วอะแป๊บนึงนะ โอ้มาดิเพื่อนมาดิ จึ๊บจึ๊บนี่มันในป้อมนะนี่มันในป้อมนะ <laughs> นี่มันในป้อมนะถ้าเมื่อกี้ไม่ได้อยู่ในป้อมผมไม่กล้าสู้หรอกนะฮะเออแต่เมื่อกี้อยู่ในป้อมก็เลยกล้าสู้นิดนึงนะครับอ่ะกลับมาได้ร่างสิงโตแล้วนะผมวันนี้นะฮะอืมเดี๋ยวก่อนนะ carry ฝั่งนู้นตังห้าพันสี่นะครับผมนะฮะตังห่างกันเยอะอยู่โอ้ตัวเวทตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตานี้ต้องตั้งใจเล่นนิดนึงนะฮะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกมอาจจะพลิกเล็กน้อยนะครับวันนี้ เหมือนจะ ulti ไปแล้วนะ ชึบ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 เรียบร้อยนะฮะ ไม่รู้ว่าได้เอ่อพวกแนวแบบชัดดง shutdown หรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าได้ shutdown อะไรพวกนี้นี่น่าจะคุ้มอยู่นะ เออนะฮะ เฮ้ยชึบอะไรอะไรทำอะไรหนุ่มจึ๊บจึ๊บทำอะไรเธอทำอะไร นี่แน่จึ๊บจึ๊บน่าจะต้องออกตัดเลือดมาสักหน่อยแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ออกตัดเลือดมาแก้นี่คือแบบจะเสียเวลาในการแบบทำ damage ใส่เขาอีกนานนะฮะนี้ อืม ชูเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันมีลูคัสอยู่ด้วยดิฮะอันเนี้ย เออ มันไม่ได้มีแค่นั้นน่ะ ฟาร์มไปก่อนนะเพื่อน อย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบ ชิวๆไป ชิวๆ ชิวๆ <laughs> ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไรนะฮะนี้ ไม่ว่ากัน เอ่อ ผมจริงๆผม ไม่เอาดีกว่า ผมไม่อยู่กันล่าง เอ๊ะ ได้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 อยู่ ถ้าเกิดว่ามีคนน่ะ เออ ถ้าเกิดว่ามีคนให้ดักฆ่า น่าเอาอยู่อันนี้ โอ้ โอเค ได้หมดปะ สองตัวนะครับ อันนี้เยี่ยม โอ้ แล้วแถมทีมเราก็ได้ด้วยนะครับ เมื่อกี้เหมือนอีเซียจะหลงมาคนนึงนะผมนะ แล้วก็เพื่อนเราก็ได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวชิ้นต่อไปเดี๋ยวออกเป็น Oracle นะครับผมนะ จะว่าไปปลาหมึกเล่นอะไรอ่ะ เล่นเวทนะครับ อืม เล่นเวทซะด้วย เอ่อ เวทนี่เหมือนจะไปแรงในด้านของ skill หรอ เออ ไม่มั่นใจนะครับ อันนี้นะฮะเว้ยล่างเจออะไรอ่ะ โอ้ ล่างเป็นอะไรมิยะเหรอ โอ้ ไปวับวับใส่ด้วย เอาเรื่อง <laughs> เอาเรื่องใช้เล่น อ่า จังหวะนี้ก็ฟาร์มก่อนนะครับ อันนี้นะฮะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะบวกกัน เราก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ แต่เลนกลางกับเลนบนยังไม่แตกนะอันนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ เลนบนเจอ โอ้ เดี๋ยว ช่วยเพื่อนไม่ได้ว่ะ ช่วยเพื่อนไม่ทันนะครับอันนี้ แย่จัง อุ้ยฉางเอ๋อเล่นสายนี้ด้วยเหรอ สายอะไรนะ สาย damage นะครับผมนะ สายตี เออ สายตีนะครับ เวทตีนะครับ เฮ้ย สายนี้จริงๆผมก็ชอบนะ เออ มันแรงดีนะฮะอันเนี้ย อะไร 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 <laughs> เมื่อกี้อีเซียเขา ulti ใส่ เอ่อ spell แก้แค้นผมนะครับอันนี้นะ เออ ก็เลยโดนเจ็บนิดนึงอันนี้นะฮะ ชูอยู่ไหนวะ ชูเล่นสายดักนะเนี่ยนะฮะ ไอเทมต่อไปเป็นอะไรอ่ะ ลด heal เหรอ ตัด heal เหรอ ได้ป่าวะ ก็น่าจะได้อยู่นะ นะครับ เพราะว่าเหมือน เอ่อ ตัวกวินนี่เหมือนจะออก เอ่อ เขาเรียกไงนะ ออกดูดเลือดด้วยนะครับนะ มีดูดเลือดเวทด้วย เอาดิเพื่อน เอาป่ะ เอาป่ะ โซย โซยมัน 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 สวยนะครับ เรามี เอ่อ เรามีน้องอันนี้ไง เรียบร้อย เยี่ยมนะฮะ น้องฉางเอ๋อเล่นเป็นนะ น้องฉางเอ๋อมันจะเล่นได้อยู่นะครับนะ โอ้ เหมือนมีย่าเราได้ด้วยนะ อันนี้นะครับ เยี่ยมเลยนะครับ ตอนนี้เหมือนทีมเราเริ่มกลับมาได้เปรียบแล้ว แล้วอารุกาศไปไหนวะ ไม่ถอยไม่ถอยด้วยนี่สวยเพื่อนเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนึกว่าจะไม่ตามแล้วนะฮะน้องสังเอ๋อเล่นดีอยู่นะครับแต่จริงๆผมก็ว่าไว้อยู่แล้วแหละว่าอีเซียน่าจะมาดักนะครับผมนะเพราะว่ามีความเป็นไปได้อะเออมันมีความเป็นไปได้นะว่าอีเซียจะมาดักแล้วก็มาดักจริงด้วยนะครับเมื่อกี้ผมก็คิดว่าไม่ได้แล้วเมื่อกี้เออนะฮะดีที่ damage เราแรงพอนะครับวันนี้นะเลยได้หลอดอยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะต้องเข้าโหมดจริงจังแป๊บอันนี้ เออสู้กับสู้กับอลูกาดแบบ <laughs> แบบไม่แปลงร่างนะครับเพราะว่าเพื่อนเราอยู่เยอะอันนี้นะฮะ อะไรอะไรอะไรนี่แน่โจะโจะเอ้ยเหมือนกินเอ้ยกวินเวียหลังป่ะเมื่อกี้นะฮะเหมือนจะเห็นอยู่ นี่ไง ไม่มี skill ตามวะนะครับตอนนี้หลอดดันล่างอยู่นะครับนะเดี๋ยวปล่อยให้หลอดดันล่างก่อนแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวเราให้อันนี้ buff น้องสั่งเอ๋อไปแล้วกันนะฮะนี้ อุ้ยโดนเหรอ อุ้ยเยี่ยมหืมมียาสวยสวยมากนะฮะเมื่อกี้ได้อยู่นะเลนล่างนะครับตอนนี้เรามีแปลงร่างเป็นเอ่อสิงโตด้วย โอ้ เดี๋ยวโอ้โหไปไม่ทันแย่เลยนะครับจริงๆเมื่อกี้มียาตันสวยอยู่นะนะครับแต่ว่าเราไปไม่ทันนะเนี้ย เลนบนได้ปะอยากได้เลนบนจังเลยว่ะฟาร์มนิดนึงแล้วกันจึ๊บจึ๊บจึ๊บต้องตั้งใจเล่นเลยตานี้นะครับขออภัยด้วย <laughs> เดี๋ยวก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหม เดี๋ยวก่อนชูเนี่ยชูมันจะคอยดักเล่นเอ่อตัวเวทเรานะครับอันนี้นะฮะตัวเวทกับตัว carry เราซึ่งจริงๆฝั่งนู้นนะมีตัวดักเยอะเออนะฮะผมจะต้องคอยเดินโคบดีๆก่อน ฝั่งนู้นเขาเริ่มไม่อันนี้กันแล้วว่ะ โอ้ยไม่ถึงว่ะไว้ได้ได้ได้เพื่อนเราได้อยู่นะครับ ปิ้วโอเคได้นะครับฆ่าได้สวยนะฮะเพื่อนเราเติมดีนะเออจริงๆเพื่อนเราเติมดีนะเมื่อกี้อีเซียยืนนิ่งด้วยนะเหมือนต่อเฟส <laughs> ชูน่าจะยังดักในป่าอยู่ว่าไม่ดักแล้วนะครับอันนี้นะฮะเออนะฮะน่าจะ warp มาละอ่ารอ creep ชุดนี้แล้วก็น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ อาร์ จี จี ฮะอันนี้เราจะไม่ปล่อยให้นายทำอะไรตัวเวทเราเป็นอันขาดอันนี้ อะไรอ่ะเพื่อนทำอะไรอ่ะ <laughs> ทำอะไรอ่ะทำอะไร <laughs> เราเห็นนะว่าต้นเกมนาย warp ใส่เพื่อนๆเราอ่ะอันเนี้ย <laughs> อุ้ยได้ วี พี ด้วยนะฮะอุ้ยน้องสังเอ๋อเล่นดีนะเออน้องสังเอ๋อเล่นดีนะครับผมนะ damage เท่าไหร่วะลืมดูแป๊บนึงนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะอ่ะก็จบไปแล้วนะผมนะสำหรับเกม Mobile Legends นะผมใน part ที่ ยี่สิบสี่ นี้นะผมนะต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะอาจจะเล่นเงียบไปนิดนึงนะผมนะนี่นะเออเพราะว่าเพราะว่าตอนต้นผมไปแจกด้วยไงเออนะฮะไปแจกตอนต้น <laughs> แล้วเห็นว่าทีมเล่นไม่ได้ด้วยไงเออนะก็เลยแบบเออเมมนิดนึงนะผมนะเออตาก่อนหน้านั้นตอนเล่นก๊อกก็ขายขำไปแล้วไงนะฮะเออ <laughs> ตานี้ก็ขอแบบเล่นจริงจังบ้างแล้วกันนะฮะแต่ก็ไม่มากหรอกไม่มากหรอกเออแค่แบบว่าใช้สมาธิเล่นนิดนึงนะครับวันนี้นะฮะเออมันก็ต้องมีบ้างนะฮะตาที่เล่นแบบใช้สมาธินิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะแต่ก็บอกได้นะครับว่าชอบไม่ชอบนะผมนะเออถ้าเกิดว่า เออแนวแบบนี้แบบว่ารู้สึกว่าแบบว่ามันเงียบไปมันจริงจังไปนะฮะรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบก็เออคอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะเอออ่ะแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะแล้วต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์อ่ากดแชร์พูดคุยกันนะผมนะที่ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะที่มีส่วนช่วยในช่องของเรานะผมนะแล้วต้องขอบคุณนะผมนะคนที่เข้ามากดสมัครสมาชิกด้วยนะผมนะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับนะที่ยังสนับสนุนกันอยู่นะครับวันนี้นะฮะอ่ะก่อนจากกันไปนะผมนะฝากให้เพื่อนๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมนะเพราะว่าเอ่อ YouTube ในช่องของผมเนี่ยมันค่อนข้างจะเออเออนิดนึงนะฮะอันนี้นะก็เลยแบบว่าอ่าอาจจะมีแจ้งเตือนช้านะผมก็เอ่อฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยละกันนะครับผมนะเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ในช่องของเราเนาะโอเคครับผมไม่มีจะฝากแล้วนะผมนะขอบคุณทุกคนมากๆนะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะผมที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม